สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอนำเสนอไม้ยืนต้นที่มีสีสันของใบที่สวยสดชัดมากๆครับ ถ้าหากเรามองในระยะไกลๆเราจะเห็นพุ่มใบของต้นไม้ต้นนี้ มีสีแดงเต็มพุ่มใบของเขาเลยครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าจะต้องปลูกเลี้ยงในสภาพพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันเท่านั้น ถ้าหากท่านกำลังมองหาไม้ยืนต้นที่ให้สีพุ่มใบสดใสแบบนี้ เพื่อไปวางร่วมกับต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในบ้านที่มีฉาก หรือมีพุ่มใบสีเขียวก็เหมาะมากๆ แล้วนอกจากนี้แล้วเจ้าต้นนี้ ยังมีดอกที่มีสีสันสวยงามมากๆเลยครับ เราเรียกกันในชื่อไทยว่าตีนเป็ดแดง แต่แท้ที่จริงแล้ว ควรจะเรียกว่าตีนเป็ดยอดแดง หรืออาจจะเรียกเป็นตีนเป็ดน้ำยอดแดงก็จะเหมาะสมมากกว่า เพราะว่าเป็นต้นที่มีการปรับปรุงพันธุ์กันขึ้นมาใหม่ จากต้นไม้ที่อยู่ร่วมสกุลกันกับเจ้าตีนเป็ดน้ำหรือปองปองทรีกันนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากในบ้านของท่านมีเด็กเล็ก มือเย็นไม่แนะนำให้ท่านสนใจหรือจะดูคลิปนี้ต่อนะครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าในเมล็ดของเจ้าต้นไม้ชนิดนี้ มีพิษอันตรายพอสมควรครับ ปิดคลิป แล้วก็ดูคลิปต่างๆของมือเย็นในคลิปอื่นๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะปลูกต่อเราตามต่อกันไปในตอนนี้กับตีนเป็ดยอดแดงครับ อาจจะมีหลายๆท่านเรียกเจ้าต้นนี้ว่าตีนเป็ดแดงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ควรจะเรียกชื่อนี้แต่ประการใดนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าชื่อตีนเป็ดแดงนั้นเป็นชื่อของต้นไม้ที่มีการเรียกกันก่อนหน้านี้แล้วว่าตีนเป็ดแดง หรือมีชื่อถิ่นว่าเยลูตง จากที่มือเย็นขึ้นมาคือต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะเรียกให้เหมาะสำหรับเจ้าต้นนี้ในชื่อไทยก็ควรจะเป็นตีนเป็ด ยอดแดง ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองอยู่ร่วมสกุลกันกับเจ้าต้นไม้อย่างตีนเป็ดน้ำหรือปองปองทรี ซึ่งให้ลูกกลมๆแล้วก็มีดอกสีขาวนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสันฐานที่สำคัญของเจ้าต้นไม้ต้นนี้ก็คือในส่วนของใบแล้วก็ในส่วนของยอดที่มีการแตกขึ้นมาใหม่จะให้สีแดงที่เด่นชัดมากๆ เดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันในรายละเอียดของสันฐานของต้นนะครับ ในตอนนี้เราไปรู้จัก ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก่อนจะทำให้เราทราบว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไร โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าตีนเป็ดยอดแดงก็คือ Cerbera cultivar ว่า Red Leaves สำหรับชื่อสกุล Cerbera ก็มาจากตำนานเทพปกรณัมของกรีก ซึ่งเรียกสุนัข จากนรก ตัวหนึ่งนะครับว่า Cerberus ในที่นี้เนี่ยก็จะแสดงถึงคุณลักษณะสำคัญเลย แสดงถึงอันตรายของตัวเมล็ด ซึ่งจะมีน้ำยางสีขาวขุ่น ในน้ำยางที่ได้มาจากเมล็ดนี้ก็จะมีไกลโคไซด์ถ้าโดนผิวหนังอ่อนๆนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอาการผุพองได้ นี่ไม่ต้องนึกถึงเลยนะครับ ถ้าหากมีการกินเข้าไป ก็จะสร้างอันตรายได้พอสมควรเลย ด้วยเหตุนี้อย่างที่มือเย็นเกริ่นไปในตอนต้นนะครับ ว่าในบ้านที่มีเด็กเล็กไม่แนะนำให้ปลูกเจ้าต้นนี้เลย เพราะมีโอกาสที่ต้นตีนเป็ดยอดแดง หรือต้นไม้ในสกุล Cerbera นี้ จะมีโอกาส ติดเมล็ดได้ง่ายมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะร่วงหล่นลงมาบนพื้นผิวดิน แล้วน้องๆหนูๆที่ไม่รู้จักก็อาจจะกัดเข้าไปได้นะครับ เป็นอันตรายอย่างยิ่งไม่แนะนำเลย หรือถ้าท่านปลูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลแต่ประการใดนะครับ เราอาศัยสอดส่องดูแลว่าอย่าให้เขาติดเมล็ดด้วยการตัดยอดดอก หรือตัดผลที่ออกไปแล้วเก็บไปทิ้ง ก็วิธีการนี้ก็สามารถจะใช้ได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้ชื่อ
Okay.
cultivar ในที่นี้จริงๆแล้วไม่ใช่ชื่อชนิดพันธุ์แต่ประการใดนะครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่าเจ้าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่มีการคัดเลือกแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์กันจนได้สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมียอดใบ หรือมีใบสีแดงที่เราเรียกว่า red leaf นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามอย่าไปโทษนักปรับปรุงพันธุ์นะครับ ว่าปรับปรุงพันธุ์จนได้สายพันธุ์ที่มีพิษและเป็นอันตราย ต้นทางของเขาก็คือต้นไม้ในสกุล Cerbera หลายๆต้น มีคุณลักษณะเช่นนี้อยู่เองอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูสันฐานที่สำคัญของตีนเป็ดยอดแดงกันสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะนำเขามาปลูกดีไหม
Okay.
เริ่มต้นจากการเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ซึ่งมีความสูงประมาณตั้งแต่ 5 เมตรจนไปถึง 7 หรือ 8 เมตร ได้สบายๆเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควร ถึงแม้ว่าเจ้าต้นตีนเป็ดยอดแดงเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เจริญเติบโตรวดเร็วนัก แต่ก็ทยอยเติบโต ให้ยอดใหม่ แล้วก็เพิ่มปริมาณความสูงอยู่อย่างต่อเนื่อง ทีนี้เราไปดูตัวนิยามของความเป็นไม้ยืนต้นของเขาอีกนิดหนึ่ง เขาถูกจัดว่าเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบหรือเป็น small evergreen tree ก็คือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กแล้วก็ไม่ผลัดใบนั่นเอง นั่นหมายความว่า ชั่วนาตาปีที่เราเห็นเขาเราจะเห็นพุ่มใบของเขาทั้งหมดเลย นั่นไม่ได้หมายความว่าตัวเขาเองจะไม่ทิ้งใบเลยนะครับ ยังคงมีคุณลักษณะ ของต้นไม้ evergreen tree หรือไม้ไม่ผลัดใบเหมือนกับต้นไม้อื่นๆก็คือจะมีการทยอยทิ้งใบล่าง ซึ่งมีอายุมากๆแล้วลงไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นภาระงานพอสมควรทั้งในการเก็บกวาดใบ แล้วก็ดอกด้วยที่ร่วงหล่นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปี ทีนี้ก่อนจะไปดูเรื่องดอกเรามาดูที่สันฐานของตัวลำต้นของเขาก่อนว่า ตัวเขาเองนั้นเป็นต้นไม้ที่มีเปลือกสีน้ำตาลอมเทานะครับ เราเห็นร่องรอยของการแตกของเปลือกบ้าง เป็นริ้วๆในกรณีที่เขามีอายุยืนยาวมากๆ อย่างไรก็ตาม ตัวก้านหรือกิ่งที่เข้าใกล้กับตัวยอดก็จะมีสีเขียวอมแดง และแน่นอนครับว่าตัวใบของเขา โดยเฉพาะใบใหม่ที่มีลักษณะเป็นรูปไข่หรือออกจะเป็นรูปหอกปลายใบเรียวแหลม แล้วก็ตัวโคนใบสอบเนี่ยนะครับ ให้ยอดใหม่ที่มีสีเนื้อใบแดงฉานเอาเสียมากๆ สีเขียวจะน้อยมากๆเลยนะครับ โดยสีเขียวจะแจ่มชัดเพิ่มมากขึ้นเมื่ออายุของใบ มีอายุเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับทั้งเนื้อใบแก่ แล้วก็เนื้อใบอ่อนตัวผิวใบของเขานั้น จะมีผิวใบเป็นมัน และมีดีเทลหรือมีรายละเอียดตัวที่ขอบใบ ที่จะเป็นริ้วเล็กๆ สีแดงชัดมากๆ ยิ่งทำให้เมื่อเรามองไกลๆเนี่ยตัวสีเขียวอมแดงเนี่ยก็จะแจ่มชัดมากๆ ด้วยเหตุนี้เมื่อนำเขาไปปลูก แล้วก็วางไว้ด้านหน้าของต้นไม้ที่มีพุ่มใบสีเขียว แล้วก็จะทำให้เจ้า ตัวตีนเป็ดยอดแดงนั้นสามารถจะอวดความงาม แล้วส่งเสริมความสวยงามของสวนในบริเวณนั้นได้มากๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วเจ้าตีนเป็ดยอดแดงยังมีคุณสมบัติที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งก็คือการทยอยให้ดอกตลอดทั้งปี แล้วช่อดอกนี้ ก็จะมีดอกย่อยหลายๆดอกเลยนะครับ แล้วก็จะค่อยๆทยอยบานออกมา ตัวดอกนั้นจะมีสีสันสวยงามจากตัวของกลีบดอกที่จะมีสีขาวอมชมพู หรือจะมีสีชมพูเข้มๆพาดผ่านตัวกลีบดอกด้วย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น คุณงามความดีของเขาก็คือ ดอกนี้มีกลิ่นหอมแรงพอสมควรเลย ต่อให้ไม่ใช่ช่วงระยะเวลาเย็นๆ ช่วงเที่ยงเที่ยงวันถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆ เราก็จะได้กลิ่นของดอกเขาเช่นเดียวกัน เป็นต้นไม้ที่ติดผลถึงแม้ว่าไม่ง่ายนัก แต่ก็ติดผลได้มีผลเสียที่เมล็ดของเขานะครับ ต้องตัดสินใจก่อนที่จะปลูกให้ดีๆ ทีนี้ถ้าหากเราตัดสินใจที่จะปลูกเจ้าตีนเป็ดยอดแดงลงไปในสวนของเราแล้ว ก็ต้องมองหาพื้นที่ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเจ้าตีนเป็ดยอดแดงนะครับ อย่างที่ว่าไปในตอนต้นเลยก็คือเขาเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆ การปลูกลงไปในพื้นที่ได้รับแดดเต็มวัน จะทำให้คุณภาพของทรงพุ่ม แล้วก็รวมไปถึงตัวคุณภาพของยอดใหม่ที่แตกออกมานั้นได้สีแดงแจ่มชัดประกอบกับเป็นต้นไม้ที่มีเรือนยอดเป็นพุ่มกลม ก็ยิ่งจะทำให้เราได้เห็นพุ่มกลมที่มีสีเขียวแซมด้วยสีแดงจำนวนเยอะๆมากๆแวววาวเต็มไปหมดเลย ด้วยเหตุนี้หาพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดเต็มวันให้เขาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าปลูกในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดน้อยลง
Okay.
เช่น ปลูกในพื้นที่ร่มไม้ใบบัง แล้วก็ปลูกเขาเป็นไม้ชั้นสองซึ่งจะมีพุ่มใบมาบดบังเขาอีกที หรือปลูกไว้มุมอาคารหรือด้านใดด้านหนึ่งของอาคาร ที่ทำให้ตัวเขาเองนั้นได้รับแดดเพียงแค่ 4-6 ชั่วโมงต่อวัน คุณภาพของพุ่มใบก็จะสวยงามลดน้อยลงมา แล้วก็รวมไปถึงถ้าหากท่านปลูกอยู่ แล้วตัวพุ่มใบของเขาโหรงเหรงมากๆ นั่นแสดงว่าได้รับแสงน้อยมากเกินไปแล้วครับ เชียร์อยู่อย่างเดียวเลยก็คือ ชวนให้ขุดล้อมแล้วก็ย้ายออกมาปลูกในพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันจะดีกว่านะครับ สำหรับการปลูกเจ้าตีนเป็ดยอดแดงก็ปลูกได้ทั้งสองแบบเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก จึงปลูกได้ทั้งในกระถาง แต่แนะนำว่าให้เป็นกระถางขนาดใหญ่สักนิดหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงการปลูกลงในดินโดยตรง ใต้ต้นไม้อื่นก็ได้ แต่ต้องแน่ใจว่าเขาได้รับแสงมากพอสมควรนะครับ โดยความต้องการดินของเจ้าตีนเป็ดยอดแดงก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนแต่ประการใดครับ คือ 1 มีอินทรีย์วัตถุเยอะๆ แล้ว 2 ก็คือดินร่วนระบายน้ำดีถ่ายเทอากาศได้ดี แบบนี้เจ้าตีนเป็ดยอดแดงชื่นชอบมากๆ จากที่ที่มือเย็นไปถ่ายทำก็ไม่ถือว่าเป็นดินดีนักนะครับ เนื่องจากว่าเป็นดินถมจากพื้นที่นาเดิม ก็สามารถจะปลูกเจ้าตีนเป็ดยอดแดงได้คุณภาพ สวยสดงดงามอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ขอเพียงแค่ให้เรามีการปรุงดินที่นำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นดินปลูก หรือจะเป็นดินเดิมอย่างดินลูกรังที่แปลงนี้ปลูกอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการปรุงดินใหม่ ด้วยการคลุกเคล้าเจ้าอินทรีย์วัตถุ โดยใช้เป็นดินเดิม 1 ส่วน แล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักอีก 1 ส่วน แบบนี้ก็จะใช้ปลูกเจ้าตีนเป็ดยอดแดงได้แล้วนะครับ ตามทฤษฎีแล้วเราควรจะขุดหลุมให้มีขนาดใหญ่กว่าเจ้าตุ้มดินของต้นไม้ยืนต้นอย่างน้อย 2 หรือ 3 เท่า แล้วก็เปิดหลุมออกมาเลยนะครับ เมื่อผสมดินเสร็จแล้วปั๊บก็นำเจ้าดินผสมนั่นแหละ วางรองพื้นก่อนที่จะปลูกเจ้าตีนเป็ดยอดแดงลงไป ถ้าเป็นไปได้สามารถจะให้ปุ๋ยละลายช้าในช่วงนี้ ถ้าต้นประมาณสัก 1 เมตรถึง 2 เมตร ก็ใส่สัก 1-2 กำมือโรยลงไป เพื่อเป็นธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโต ในระยะแรกของการปลูกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเจ้าตีนเป็ดยอดแดงที่ถอดเอาวัสดุหุ้มทั้งหมดออกแล้ววางลงไป จากนั้นก็กลบดินหลุมปลูกให้เต็มนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องทำการปักค้ำยันไว้อย่างน้อย 1 ปีเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตีนเป็ดยอดแดงเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใบแน่นมากๆเลยนะครับ โอกาสที่จะปะทะลมแรง แล้วทำให้ตัวรากที่กำลังเดินดีๆนั้น ขาดเสียหายทำให้เกิดการชะงักการเจริญเติบโตการค้ำยันไว้จะทำให้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วต้นไม้ของเราไม่ล้มหายตายไปก่อนนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของการดูแลให้น้ำในระยะแรกควรจะให้น้ำเป็นประจำต่อเนื่องทุกวันเลยวันละ1ครั้งจะทำให้เจ้าตีนเป็ดยอดแดงนั้นสามารถจะเจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้ ถ้าเมื่อระยะที่เขามีรากเดินดีแล้วเราจำเป็นจะต้องงดน้ำเขาบ้างเป็นครั้งคราวเนื่องจากการเดินทางไปที่ต่างๆหรือมีเวลาไม่เพียงพอ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลแต่ประการใดนะครับเพราะเนื่องจากว่าเจ้าตีนเป็ดยอดแดงเป็นต้นไม้ที่อึดถึกทนพอสมควรอยู่ ในช่วงฤดูแล้งเรารดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างเขาก็พอจะไปได้อยู่แต่ถ้าเป็นไปได้ในช่วงฤดูแล้งถ้าเราต้องการให้เขาเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องก็รดน้ำทุกวันวันละ1ครั้งเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ แล้วรวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มเติม ธาตุอาหารให้เขาสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นโดยการใส่ปุ๋ยนั้นก็แนะนำเลยครับว่าแทบจะไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีให้กับเจ้าตีนเป็ดยอดแดงเลยเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตต่อเนื่องได้อยู่แล้วและรวมไปถึงการออกดอกก็ไม่ต้องการธาตุอาหารอย่างฟอสฟอรัสมากเป็นพิเศษเพื่อไปสนับสนุนให้เขาออกดอกเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ออกดอกต่อเนื่องตลอดทั้งปีอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้การใส่ปุ๋ยที่แนะนำเลยนะครับใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้ ใส่ตามสัดส่วนของต้นนะครับอย่างต้นที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็อาจจะใส่สักถุงหนึ่งหรือถึง2ถุงนะครับถุงละ20 บาทที่ซื้อกันได้ตามร้านค้าต้นไม้ทั่วไปแล้วก็โรยลงไปบริเวณผิวดินรอบๆโคนต้นเลยนะครับถ้าเป็นไปได้สามารถจะพรวนให้เจ้าปุ๋ยคอกนี้เข้ากันกับเนื้อดินที่อยู่บริเวณผิวดินก็จะทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตเรื่องของกิ่งก้านใบได้ดีเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงเนื่องจากว่าเจ้าตัวตีนเป็ดยอดแดงนั้นในตัวทุกๆส่วนของลำต้นของเขาก็จะมีน้ำยางสีขาวๆนะครับด้วยเหตุนี้การเข้าทำลายโดยแมลงปากกัดต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้ยากและก็รวมไปถึงแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งด้วยนะครับแต่ก็เป็นไปได้ที่จะมีการเข้าทำลายก็มีไม่มากนักเราอาศัยการสังเกตแล้วก็เจอแล้วก็จัดการเขาเอาแต่ถ้าต้องการจะป้องกันไว้ก่อนก็สามารถจะใช้บูรินแล้วก็เมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นในทุกๆ7วันในช่วงระยะเวลาเย็นๆแบบนี้ก็สามารถจะป้องกันไว้ก่อนได้เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของเชื้อราถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่มีใบปริมาณมากๆก็กินเขาได้ยากอยู่นะครับยกเว้นเสียแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ที่ชื้นต่อเนื่องเอาเสียมากๆก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่แต่ถ้าต้องการป้องกันไว้ก่อนก็ใช้ไตรซานผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นถ้าหากเราต้องการเข้าไปใช้พื้นที่บริเวณด้านล่างโคนของเจ้าต้นตีนเป็ดยอดแดงก็ควรจะมีการตัดแต่งกิ่งให้บริเวณโคนนั้นเปล่า แล้วก็โล่งขึ้น รวมไปถึงการตัดแต่งกิ่งที่มีการแทงเข้าในทรงพุ่ม ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้เขา ไม่สะสมโรคและแมลง แล้วก็ทรงพุ่มสวยงามนั่นเอง ตีนเป็ดยอดแดงเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากๆนะครับ จากการที่มีสีแดงฉานแบบนี้ทำให้ต้นไม้ต้นไร่ต้นอื่นๆ ดูสวยสดงดงามขึ้นมา เนื่องจากว่ามีเขาเป็นส่วนเสริมทำให้สวนดูสวยสว่างขึ้น เชิญชวนทุกท่านที่สนใจได้หามาปลูกกันนะครับ อย่างไรก็ตามต้องพิจารณาเรื่องของเมล็ด แล้วก็การที่เรามีเด็กเล็กอยู่ในบ้านเรือนด้วยนะครับ สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีเป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับ เชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรก แล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และรวมไปถึงถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่ชื่นชอบ และรักการปลูกต้นไม้ ทุกท่านด้วยก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ รวมไปถึงท่านที่ประสบปัญหาในการถูกโรคและแมลงเข้าโจมตีต้นไม้ของเราแล้วตัวท่านเองไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับต้นไม้ แล้วก็รวมไปถึงระบบนิเวศ รวมไปถึงเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรา แนะนำว่าให้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยนะครับ เป็นชีวภัณฑ์ที่ปลอดภัยไว้ใจได้ แล้วจัดการโรคและแมลงได้อย่างเอาอยู่นะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเคมประเทศไทย รวมไปถึงตีนเป็ดยอดแดง ลาไปก่อนนะครับ พบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ